กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับเมื่อสักครู่เรากำลังเกริ่นๆเกี่ยวกับการเข้ามาร่วมเขาเรียกว่าร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับบริษัท New KC Life Network จำกัด ด้วยเงินทุนหลักพันเอง ไม่กี่พันบาทแต่สามารถเติมเต็มความสำเร็จได้แต่ต้องทำตามกฎกติกามารยาทนะ สามารถเติมเต็มได้เป็นหลักแสนภายใน 3-4 เดือน เดี๋ยวมาลงลึกเลยดีกว่าว่าคุณปราโมทเนี่ยไอ้สูตรนี้ที่คิดมาเนี่ยมันจินตนาการไปไหม
ครับ จริงๆแล้วโดยธรรมชาติ
ไอ้ fast track อะไรเนี่ย
Fast Track นะฮะ Fast Track 127 นะครับก็คือเราคิดมาแล้ว
ครับ
ในครั้งที่แล้วเราบอกไว้ว่าหนึ่งคืออะไรหนึ่งคือตัวเรานำเข้าสู่ระบบเพื่อมาเรียนรู้นะครับเพื่อมองภาพใหญ่ให้ออกนะครับสองก็คือเราแนะนำ2คน3นะครับก็คือเราจะต้องติดตาม2คนนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ฮะ
ง่ายๆคือถ้าเกิดทุกคนเข้ามาสู่ระบบแล้วนะฮะแล้วก็ทำไปตามนี้ที่เราบอกว่ากำหนดในเรื่องของวิธีการ ให้ทันในระยะเวลาที่เราทำนะครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันก็จะได้หลักแสน
ครับ
ภายในไม่เกิน 2 เดือนนะฮะไม่เกิน2 เดือน
ก็เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆตาม
ครับ
step ไปเลยดีกว่า
ครับ
ครับจะได้นึกภาพออกอ่ะ
อย่างเช่นนะครับสมมติว่า1คนนะครับก็แนะนำคนเข้ามาสู่ธุรกิจนะครับคือเราลงเขาเรียกอะไรลงทุน
มาซื้อสินค้าแหละพูดง่ายๆ
มาซื้อสินค้าแบบที่เราสามารถจะทำรายได้ได้
ครับ
ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะมีการจับจองเนื้อที่ศูนย์ธุรกิจซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะได้ตังค์เนี่ยเราต้องการสร้างเม็ดเงินเราจะต้องลงทุน 3,750 บาท
ครับ
เป็นหนึ่งรหัสขึ้นมา
ได้500 PV
ได้500 PV นะครับ
ครบคุณสมบัติ
แล้ว ครับครบคุณสมบัติแล้วส่วนตัวเราก็ไปแนะนำต่ออีก2คน
ครับ ทำแบบเรานี่แหละ
ทำแบบเราลงทุนแบบเดียวกัน 3,750 บาท 3,750 บาท 2 คน
ครับ
รายได้ก็จะกลับมานะครับก็จะมี Fast Start เขาเรียก Fast Start ก็คือค่าขยายธุรกิจ
ภายในกี่วัน
ภายใน7วัน
ไม่เกิน7วัน
ไม่เกิน7วันนะฮะ
แนะนำ2คนไม่เกิน7วัน
ให้ได้2คน
ให้ได้2คน
ก็จะมีรายได้กลับเข้ามาเนี่ย 1,650 บาทเกินครึ่งเลยนะครับ
โอ้เกินครึ่งเนี่ย
นะฮะเกินครึ่งเกินครึ่งแล้วนะครับ
เกินครึ่งเนี่ย ครับหลังจากนั้นไอ้2คนที่เราแนะนำมา
งั้น ครับ
ให้ทำแบบเรา
แบบเดียวกัน
ไปแนะนำคนมา
ครับ
ลงทุนซื้อสินค้ากินใช้นี่แหละ
ครับ ส่วนหัวใจในการที่เขาจะบอกต่อได้เนี่ยก็คือคุณภาพของสินค้าจะเข้าไปบอกเอง
ครับ
นะครับตอนนี้มันมี case study หรือว่ามี before after หรือว่ามีตัวอย่างออกมาแล้วว่าเวลาที่ใครกินเบต้ากลูแคนคนที่ป่วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจความดันเบาหวาน3โรค3โรคนี่คือจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโรคยอดฮิตนะฮะเพราะฉะนั้นเบาหวานความดัน
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยแทบจะเป็นปกติเลย
อันนี้
ดีขึ้น
ช่วยได้ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยนะฮะดีขึ้นเรียกว่าถ้าเกิดกินไปเรื่อยๆเนี่ยแพทย์จะสั่งยาระงับอาการน้อยลงน้อยลงน้อยลง ไปหาคุณหมอก็จากเป็นรายสัปดาห์ก็จะเหลือเป็นเดือนเหลือเป็น 3 เดือนไปครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เบต้าเนี่ยเป็นตัวเสริมนะไม่ใช่ยารักษานะ
ครับ เป็นตัวเสริมทีนี้ตัวนี้นะฮะพอสินค้าดีเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบตรงนี้มันก็เดิน
เป็นตัวเสริม อืม
นะฮะคนอื่นเขาก็จะบอกต่อกันไป พอคนอื่นบอกต่อเสร็จปุ๊บเขาก็กินเข้าไปกินเข้าไปก็อาการดีขึ้น
ครับ
อาการดีขึ้นก็บอกต่อกันไปขยายกันไปเรื่อยๆ
เออ
จาก 2 ก็เป็น 4 4 เป็น
ครับ
8 เป็น 16 32 64 ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีส่วนแบ่งการตลาดที่ขึ้นมาหาเรา
อืม ครับ
นะครับคืออันนี้คือธรรมชาติของธุรกิจ
เออ
นะครับ
ถ้าเกิด full option หมายถึงว่าเต็มเลยนะ
ครับ
ภายใน3 เดือนน่ะกี่รหัสนะ
ภายใน 3 เดือนนะครับ
อืม
ใน 3 เดือนจะมีทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่ นะครับ
8,190 รหัส
8,190 รหัส
อืม
ครับ ตรงนี้ก็คือจะแตะ เป็นเรือนแสนละ
เรือนแสน
นะฮะเป็นเรือนแสนแล้วก็คือจะมีรายได้ที่เขาเรียกว่า passive income passive income แปลว่าเราอยู่นิ่ง ๆ แต่รายได้เราก็ยังไหลเข้ามานะครับจาก
ครับด้วยระบบ
ด้วยระบบ
เพราะทุกคนซื้อกินซื้อใช้ลงทุนแนะนำ
ครับ ครับครับแต่ระบบตรงนี้ตัวเองต้องเข้ามาสู่ระบบด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็
เออ ครับ เราต้องมาเรียนรู้ด้วยบางทีเออ
เอาเข้ามาเรียนรู้ครับ คือเงินแสนเงินเลข 6 หลักเนี่ยมันไม่ใช่เงินที่น้อยๆ
อืม
นะครับ คนปริญญาตรีเวลาสตาร์ทเนี่ยฮะเรียนมาทั้งหมด 19 ปีกว่าจะจบปริญญาตรี
ครับ
เขาจะมีเงินเดือนอยู่ประมาณ 15,000 บาทขึ้นไปนะฮะแต่ตรงนี้เราเข้ามาบริษัทแค่ครั้งหนึ่งเข้ามารับทราบถึงวิธีการถึงระบบของเรา
เออ อืม ฮะ
พอรับทราบเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปปฏิบัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้เวลาไม่มาก
ครับ อืม
ใช้เวลาไม่มากที่เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ทำตามวิธีที่ทางบริษัทได้กำหนด
ครับ
นะครับ
ทำเขาเรียกอย่างเคร่งครัด
ครับเคร่งครัดหน่อย
เหมือนกับเราเป็นพนักงานประจำอ่ะเราต้องเข้าเช้าออกเย็น
ครับ ครับ
แบบนั้นเลยคล้ายๆแบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ก็เขาก็ต้องมีstep การทำงานของเขานะฮะเข้าไป
แต่นั่นไม่ต้องมาเขาเรียกไม่ต้องเข้าบริษัททุกวันเพียงแต่ว่าภายใน7
อันนี้ไม่ต้องครับไม่ต้อง
วันเนี่ยหาคนมาร่วมงาน
ครับ ครับยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะฮะทางไหลของเงินเนี่ยมันมีเยอะ
2 คน ครับ ครับ
นะครับใครทำงานก็เพื่อเงินทั้งนั้นแหละครับ
เออ
ตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งของการที่จะเรียกเงินเข้ากระเป๋าเราได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแบบง่ายๆ โดยใช้ระบบ ตัวเองไม่ต้องรู้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับแค่เข้ามาเรียนรู้เสร็จปุ๊บเพื่อที่จะบอกต่อในขั้นแรกแล้วก็พาคนเข้าสู่ระบบ
อืม ครับ
มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับส่วนเงินและตัวเลขเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามว่าใครเคร่งครัดมากกว่ากัน
อืม ครับ
ใครเคร่งครัดมากกว่าก็ได้เร็ว แล้วก็ได้เยอะ
ฮะ
ตามที่ได้เคาะตัวเลขออกมาแล้ว
ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าโครงการเขาเรียกว่าจุดเด่นโครงการ Fast Track เนี่ยมันมีอะไรมั่งอ่ะ
ครับ Fast Track นะครับก็ถือ
มันจะอุดจุดบอดคนได้ไงคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพเครือข่ายอ่ะ
ครับ จุดบอดเนี่ยนะฮะคือ Fast Track นะฮะ 127เนี่ยไม่ต้องคนเก่ง
มันเด่นตรงไหน ครับ
ไม่ต้องคนเก่ง แค่เป็นคนดีแล้วก็ทำตามระบบทำตามวิธีการที่กำหนดอยู่ในระยะเวลาเท่านั้นเอง
เออ ครับ
นะครับอ่ะถามว่าทำไมคนไม่เก่งทำได้ ไม่ต้องมีการศึกษาด้วยนะฮะบางคนไม่ต้องเรียนมาเนี่ย
อ๋อไม่ต้องจบสูง
ไม่ต้องจบสูง
ครับ
ไม่ต้องเก่ง
เออ
นะไม่ต้องจบสูงไม่ต้องเก่งเข้ามาเรียนรู้อย่างที่บอกนะฮะ
ฮะ
คืออย่างที่บอกไว้นะครับเรามีวิธีการให้ทำ
ครับ
นะครับข้อ1มีวิธีการข้อ2เรากำหนดระยะเวลาด้วย
อืม
นะฮะ บอกว่า7วันแนะนำเพียง2 คน
สองคนเองน้อยน้อยมากนะ
แต่บางคนเขาอาจจะแนะนำได้มากกว่านั้น
ครับ
เขาอาจจะขยายธุรกิจเขาได้มากกว่านั้น
เออ
มันก็ยิ่งจะทำให้เรากำหนดไว้ว่าโอเคนะที่ได้เป็นแสนเนี่ยคือ3เดือน
ครับ
นะครับ3เดือน
รวมกัน
รวมกันอันนั้นคือทำ2คนแต่บางคนเขาไม่2คนบางคนเขาเป็น10คนภายในสัปดาห์
อ่า ทำสองคน อ๋อมีความสามารถแนะนำคนมาเยอะ
มันก็ย่นระยะเวลาของเงินที่จะได้เป็นแสนเนี่ยเข้ามาอีกทำให้เขาจะได้เร็วยิ่งขึ้นใช่ครับ
ไม่ถึง 3 เดือน อืม
ครับ
ครับเขาเรียกว่านี่คือจุดเด่นไป
ครับ ใช่ครับ
ครับและการลงทุนน่ะมันมีบานปลายไหม
การลงทุนเนี่ยไม่เหมือนกับบริษัทอื่นที่จะต้องซื้อกันแบบหลายๆหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรไม่ต้องนะฮะ
ครับ
ก็คือเราค่อยๆสะสมสะสมจนกระทั่งถึงในตำแหน่งที่มันใหญ่ขึ้นมาจนสูงสุดแล้วเราสามารถที่จะเก็บสิทธิประโยชน์ของเราต่างๆแต่ละขั้นตอนได้แค่นั้นพอแล้วนะครับแค่นั้นพอแล้วที่นี่ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน
อืม ครับ อืม อัตราเสี่ยงเนี่ยเขาเรียกอัตราเสี่ยงต่อความสำเร็จเนี่ยมัน
ไม่มีหรอกครับ
มีมากไหม
คือคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเข้ามาเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์เขาก็เอาสินค้ากลับไป
อ๋อนี่ได้แน่ๆอยู่แล้ว
ก็ ได้แน่ๆคือก็เหมือนกับเราไปซื้อของทั่วไปแมคโครโลตัสอะไรต่ออะไรนะฮะในร้านห้างสรรพสินค้าต่างๆก็เหมือนกัน
ครับ อืมเออ
ครับ
แต่สินเขาเรียกว่าแต่สินค้าที่นี่มันมีคะแนนมี PV อ่า
ซื้อที่อื่นก็จบไปแต่ซื้อที่นี่จะมีคะแนนไปคำนวณรายได้เป็นส่วนแบ่งการตลาดขึ้นมาจากคนที่บอกต่อคุณกายเคยไหมครับเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวที่มันอร่อยอร่อยนะ
ครับ อ่า
ร้านนี้แต่เราก็บอกกับเพื่อนแล้วก็พาเพื่อนไปกิน
เคย
เคยแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เคยให้อะไรคุณกาย
ก็ไม่ได้ให้ความอร่อย
ไม่ได้ เอาก็ให้ความอร่อยเราพาเพื่อนมากินตั้งเยอะเขาก็ไม่เคยลดให้เลยหมูเพิ่มขึ้นมาก็ไม่เพิ่มนะ
<laughs> เออ เอย
โรงหนังโรงเนี้ย หนังเรื่องนี้ดีจังเลยบอกกับเพื่อนไปดูกันเต็มไปหมด
ครับ
เจ้าของโรงหนังหรือว่าเจ้าของผู้กำกับหนังก็ไม่เคยมาให้อะไรเราเลยถูกไหมครับ
ไม่ได้ให้เลยแต่นิวเคซีไลท์
นะครับ แต่นิวเคซีไลท์เนี่ยเราลองกินของเราดีนะฮะแล้วเราก็บอกต่อได้บุญด้วยสุขภาพไม่ดีก็ดีขึ้น
เออ
นะครับรวยสุขภาพ
ครับ
แล้วยังแถมมีส่วนแบ่งการตลาดจากการบอกต่อด้วยอย่างอื่นไม่มีการบอกอย่างอื่นมีการบอกต่อแต่ไม่มีส่วนแบ่งการตลาดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือถ้าจะพูดง่ายๆเราให้รางวัลกับตัวเองโดยเรามีสุขภาพที่ดีแล้วเราก็ยังมีเงินใช้ด้วย
แนะนำ ครับ ครับ
นะฮะ ช่วยคนจนให้รวยคนป่วยให้ดีขึ้น
เออ
ครับครับ
ไม่ถึงขั้นหายนะ
ก็
อาจจะมีบ้างแล้วแต่คน
ถ้าหายไปก็ถือว่าโชคดีเลยแต่ก็แล้วแต่บางคนนะครับแล้วแต่บางคน
แล้วแต่บางคนอ่ะ เพราะว่าเสริมสุขภาพสุขภาพแข็งแรงมันก็มีโอกาสที่จะหายได้
ครับ ครับ
ครับนี่คือข้อดี
ครับ
สรุปนิดนึงเหลือเวลาอีกนาที2นาทีสุดท้ายเนี่ย
ครับ
การทำเครือข่ายยุคใหม่เนี่ยผมถามจริงมันยากไหม
จริงๆแล้ว
เอาภาพรวมก่อน
ครับจริงๆแล้วในภาพรวมเนี่ย คนที่ทำงานทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็จะมีวิธีการทำงาน
ครับ
ตามรูปแบบของบริษัทที่กำหนด ตามผู้ประกอบการที่สร้างเงื่อนไขเช่น
ครับ
เวลาที่คุณมาตอนเช้าคุณก็จะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถึงเวลาพักเสร็จปั๊บตอนบ่ายคุณก็จะต้องมาทำอย่างนี้ถึง5 โมงจบ
อืม
คุณก็วันต่อมาคุณก็มาทำแบบนี้วนอยู่อย่างนั้นแหละครับ
ครับ
ตรงนี้เหมือนกันเลยถ้าเกิดเราทำเคร่งครัดเหมือนกับที่เราได้ทำงานประจำเนี่ยนะครับเงินแสนต่อเดือนเนี่ยมันได้เข้ามาโดยที่ไม่ยากเลย ไอ้นี่คือ
ลงทุนก็ไม่เยอะนะแค่หลักไม่กี่พันอ่ะ
ครับกำลังจะพูดถึงความไม่ยาก
เออ
ไม่ยากคือเราทำเหมือนงานประจำนั่นแหละครับ
อืม
แต่ไอ้จุดที่ยากมันทำแบบนั้นไม่ได้เท่านั้นเองเพราะอาชีพนี้มันเป็นอาชีพอิสระไม่มีโรงเรียนสอนเราเป็นเจ้านายตัวเอง
ครับ เออ ครับ อืม
นะฮะแล้วคนไทยอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ในเทปแรกว่า คนไทยเนี่ยชอบระบบเอื้อต่อความสำเร็จ
ครับ
มีความ active น้อยเพราะฉะนั้นในการที่จะให้ตัวเองเคร่งครัดแล้วก็ทำตามระบบทำตามรูปแบบที่มันสำเร็จเนี่ยมันเลยยาก
ฮะ
มันยากตรงที่จะทำตามระบบไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อืม
แต่ในระบบอย่างที่บอกไว้1เอาตัวเองเข้าสู่ระบบ2เราแนะนำเพื่อนที่ดีและไว้ใจที่เป็นคนดีเพียงแค่2คน
ฮะ
นะครับก็มีอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็แนะนำซ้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 ำ
แต่บาง
เท่านั้นเอง
คนนะที่อยู่ในระบบเครือข่ายขายตรงมาเนี่ยมันขยาดเลยสิ
ครับ ครับ
คือลงไปเยอะคือเดินมาหลายบริษัทแล้วมันหมดตัวแล้ว
ครับ ทีนี้
กลัวว่ามา
ถ้ามาพูดประเด็นนี้นะฮะ
ร่วมนี่มันจะไปไม่รอดเลย
มันจะมีอยู่2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะชอบเงินเยอะ
เออ
ชอบเงินเยอะ
ครับ
ซึ่งพอเงินเยอะเนี่ยผู้ประกอบการสร้างเงื่อนไขในการจ่ายออกมาเยอะๆเนี่ย
เออ
มันเป็นอะไรที่ผิดธรรมชาติ
ครับ
พอผิดธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะไปได้ไม่นาน
เออ
พอเห็นว่าผู้ประกอบการจ่ายเงินเยอะวิ่งกลูกันเข้าไป
ครับ
เนี่ยเขาเอาความโลภเขาขายความโลภขายกิเลสนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครไปทำกับบริษัทที่เป็นผิดธรรมชาติเนี่ยท้ายที่สุดตัวเองก็ต้องเลิกอยู่ดี
ขายความโลภ ก็เป็นหนี้เป็นสินไป
ใช่ครับแต่ของเรานี่อยู่ในธรรมชาติทั้งหมด
ทุกอย่างสินค้าตอบโจทย์ได้หมด
นะครับจ่ายได้นะครับทางผู้ประกอบการก็จ่ายได้เป็นแสนได้เป็นล้าน10 ล้านก็จ่ายได้
แผนถึงขั้นนั้นเลย
ถึงขั้นนั้นครับ
แผนการจ่ายผลตอบแทน
คือมีการ safety ไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
ถ้างั้นถ้าเกิดคนสงสัยประการใดสามารถโทรคุยหลังไมค์ได้
โทรคุยหลังไมค์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยครับ
ตัวที่วิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วในเวลาแบบนี้มันไม่สามารถที่จะตีแผ่ออกไปได้ทั้งหมด
เพราะมันมีขั้นตอนเยอะ
เพราะฉะนั้นในตัวผมครับในตัวผมเนี่ยทำเครือข่ายมาทั้งหมดนานมากนะครับ
ครับ
ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จทำกับในหลายๆระดับเพราะฉะนั้นเราจะ
วันนี้เขาเรียกว่าย่อๆย่อๆให้ฟังเฉยๆแต่พอดีเวลาหมดยิงท่านผู้ชมแหมกำลังคุยสนุกเลยนะแต่วันหน้าเราจะต้องมาเฉลยอีกเยอะแยะค่อยๆซึมซับทีละนิดละนิดไปเรื่อยๆรับรองตอบโจทย์ทุกมิติที่คนไม่สำเร็จต้องสำเร็จแน่นอนในรายการกล้าท้ารวยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับคุณปราโมทสิงโตนะครับซึ่งเป็นคณะผู้บริหารบริษัท
เข้าใจคนทุกมุมครับครับครับ ครับ ครับ
New KC Life Network จำกัดขอบคุณครับ ติดตามชมรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ